ทุกคนค่ะของที่ขาดไม่ได้ในแต่ละบ้านก็แน่นอนว่าต้องมีพวกยาพวกวิตามินเนอะ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์จะโรคระบาดไม่ระบาดเนี่ยก็ต้องมียาแบบสามัญประจำบ้านเนอะเมื่อก่อนบ้านเรามีตู้ยานะตู้ยาติดผนังอะแต่รู้สึกว่าบางทีมันไม่สะดวกเวลาไปหยิบไปเอา
ต้องมียา มี ใช่ค่ะ แล้วมันไม่พอ
เออมันไม่พอมันไม่พอ
มันไม่พอมันตู้มันเล็กไป
เราก็เลยมียาแบบบางทีกระจัดกระจายห้องเหมือนบ้างห้องแม่มั่งนะคะมียามากมายหลายอย่างเลยทั้งยาอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยโอ้โหจะบอกเลยว่าช่วยได้เยอะมาก
แม่ต้อง
ช่วยชีวิต
มีประจำเลยเพราะ
อันเนี้ยไม่ได้จะมาโฆษณาให้ใครนะแต่แบบว่าเป็นอะไรที่เรากินแล้วก็เรารู้สึกว่ามันอย่างเนี้ยเวลาแบบตื่นเต้นแล้วท้องแบบท้องก็จะปวดเงี้ยก็กินได้
ใช่ใช่
แล้ววันนี้ที่เห็นหยิบยามันเยอะๆวางวันนี้คือจะมาทำอะไร
ก็เกิด จะเอามาจัดระเบียบเพราะบางทีเราเนาะนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ได้จัดระเบียบวันนี้มีแบบเป็นของแบบว่าซึ่งแบบเฮ้ยช่วยในการให้ยาเราเป็นระเบียบได้อย่างดีมากก็คือนี่กล่องยารถพยาบา
แล้วเรายกไปไหนก็สะดวกสบาย
ล ความพิเศษของมันอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะก็คือข้างหน้าเนี่ยเราก็จะใส่พวกยาสูงๆได้แบบสมมติยาดมยาอมอะไรยาหมองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะสูงไป
อ่ะอ่ะอย่างขวดเมื่อกี้ ที่สูงไปนะสูงไป
ก็แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบบว่าใส่พวกยาที่แบบบางทียาดมยาหอมอ่ะนะคะฝั่งนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดมันก็จะเป็นเหมือนแบบไอเนี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเวลาแบบ
เครื่องหมายกาชาด
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดมา
แล้วก็เปิดมาได้
ชั้นแรกใช่ไหมคะมันก็จะมีกันชื้นให้แต่ละ
กล่องใส่ยาใส่ช่องใส่นู่นนี่นั่น
ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ อาจจะเป็นยาแผงยาแผงเม็ดอะไรของเราแล้วก็อันนี้ก็เป็น
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นได้อีกชั้นหนึ่ง
ตรงนี้ก็จะสามารถเป็นลิ้นชักได้รึ้งอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมียาที่ต้องพกพาไปกิน
อืมตรงนี้ ต้องพกพา
ก็จะมีตรงนี้
วิวอวิวอเนี่ยนะ
วิวอวิวอ
ก็จะสามารถเอาขึ้นมาได้
แล้วก็
แล้วก็พอเปิดออกมา เปิดข้างไหนเอ่ย นี่
อ่าเราก็มันจะมี
มันก็จะมีแบ่ง แบ่งช่องจัดยาได้ตามเอออันช่องนี้ยาแก้นั้นนี่นนนี่นั้นตามเรื่องไป
เดี๋ยวเราจะมาลองจัดยาของเราดูนะคะแม่ตอนแรกแม่บอกเลยบอกว่าเอาอันนั้นมาก่อนเลยเนี่ยเอาอันนี้มาจัดก่อนคอลลาเจนคอลลาเจนอะไรแม่เราไม่มีคอลลาเจนอะไรคุณผู้ชมมันคืออย่างนี้
<laughs>
ดีคอเจนแต่ว่าแม่เขาชอบเรียกว่าคอลลาเจน
ก็มันคอคอเจนเจนเหมือนกัน
แม่ ก็จริงๆแล้วว่าอันเนี้ยจะบอกเลยว่าหลายบ้านที่มีตู้ยาตอนแรกเราก็มีตู้ยาแต่ว่ามันไม่สะดวกตรงที่ว่าบางทีมันไม่พอหนึ่ง
ใช่
สองอ่ะมันก็คือแบบมัน fix ที่ใช่ไหมคะคือมันติดกับผนังบางทีเราจะเอาอะไรแล้วต้องมาลงมาเอาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็คือพกสมมติเอาไปไว้บนห้องเอาไปไว้ตรงไหนอะไรมันได้หมดเลยไง
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ทำอะไรมันอยู่ตอนนี้
แม่จะดูว่าล้อมันหมุนได้ด้วยอ่ะ เอ๊ะหรือมันเป็น
รู้สึกว่าสนุกกับมันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะสะดวกว่ามันจะพกไปไหนก็ได้ สมมติพกเอามาไว้ข้างล่างวันไหนที่เนอะเรามีพกไปกองหรือ่ว่าพกมันก็จะ
ใช ก็หิ้วหยิบหิ้วไปเลย
ตอบโจทย์มากกว่า หรือแบบอ่ามียาเพิ่มเราจะเอามาอีกคันนึงแยกกันห้องแม่ห้องมันก็
อ่า
แล้วแต่ เพราะเราจะมาติดตู้ยาทุกห้องทุกห้องมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมบ้านไหนเขาก็คงไม่ทำอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเรียงยากันดูของเราหลักๆ
อืมใช่
ก็จะมีแบบพวกวิตามินซีก็ได้นะใส่เข้าไปก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญยาเนี่ยค่ะ ไม่รู้บ้านอื่นเป็นเปล่าแต่เวลาเราไปหาหมอมันก็จะเหลือยาเต็มเลยนะก็
เป็นอย่างเงี้ย
ยังเก็บไว้ได้จนกว่าจะหมดอายุ เชื่อว่าทุกบ้านนะเป็นหมายถึงว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งของเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อะไรที่แบบมันช่วยให้เราจัดระเบียบได้ง่ายขึ้นอ่ะ ก็เน้นว่าจำเป็นนะ เพราะว่าหลายบ้าน่อ่ะ
ใช
ไม่ว่าจะบ้านคอนโดหรืออะไรที่เก็บของมันมักจะไม่พออ่ะ แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นที่เก็บของที่เพิ่มขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องไป built-in ไปใด ๆ แล้วมันก็ช่วยทำให้ชีวิตเรามีระเบียบมากขึ้น ได้กิจกรรมแล้วก็ได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ชีวิตมันแบบมีการเป็นระบบระเบียบมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญบ้านไหนถ้าไม่มีแบบพวกอุปกรณ์เก็บยาควรจะมีเนาะ
ใช่ค่ะ
คือจะมีอะไรก็ได้ค่ะ จะสะดวกตู้ยาก็ตู้ยาจะอันนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบขนาดไหนก็ได้แต่อย่างเราอย่างเงี้ยพอสมมติเราเป็นเป็นตะกร้าแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็ความเป็นระเบียบก็จะน้อยกว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
อืมใช่เนี่ยใส่สำลีใส่อะไรก็ได้นะไม่มีสำลีเลยเนี่ย
อ่ะนี่เดี๋ยวก่อนลิ้นชักยังไม่ได้ปิดเลยค่ะ
อ่ะแม่ก็จะให้ดูว่าใส่ไว้นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อจะโชว์
นี่ นี่อ่ะเราเสร็จแล้วเราก็ปิดไงนี่เห็นไหมทั้งหมดนี่ นี่ไง เนี่ย เห็นไหมคะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะคุณเห็นไหมคะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น อ่ะก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับตัวช่วยที่ทำให้แบบคือเดี๋ยวนี้บ้านต่างๆอ่ะก็จะสนุกในการจัดระเบียบบ้านมากขึ้นคือจัดแล้วชีวิตดีด้วยนะหมายถึงว่าการหามันก็จะหาได้ง่ายขึ้นเนอะ
ค่ะ
แล้วก็แบบบ้านก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี หรือใครสะดวกจะยังไงก็ได้หมดเลยนะ แต่อันนี้เราก็มาแนะนำกันเพราะว่าเราว่าอันนี้มันก็ดีและน่ารักด้วยที่สำคัญดีไซน์ก็ดี
น่า รักเห็นไหม
อ่ะฝากไว้สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe กระดิ่งกิ้งกัง มาแอนมีสตอรี่ค่ะ
Mom and Me Story วันหลังเอาอะไรเด็ดๆมาฝากกันอีกนะคะ